สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ปลุกพลังวิเศษในตัวคุณ วันนี้เราจะมาฟังนิยายกันเรื่องกร จากเด็กไซต์ก่อสร้าง สู่ผู้รับเหมาหมื่นล้าน บทที่หนึ่งเด็กชายในเงาฝุ่น กลางลานก่อสร้างโล่งกว้าง เสียงค้อนกระทบเหล็กดัง แก๊งแก๊ง ผสมกับเสียงโห่ร้องของคนงานที่แข่งขันกันขนปูนไปเทหล่อเสา กลางสายแดดที่ร้อนแผดเผา มีเงาเล็กๆของเด็กชายคนหนึ่ง เดินอยู่ท่ามกลางพวกผู้ใหญ่ เงานั้นไม่สูงนัก แต่เต็มไปด้วยแรงกายและแรงใจที่เกินวัยของเขา เขาชื่อว่ากร เด็กชายวัยสิบขวบที่ไม่ได้เลือกใช้ปิดเทอมไปกับการเที่ยวเล่น แต่เลือกที่จะใช้วันว่าง ข้างพ่อและแม่ ช่วยกันทำงานก่อสร้างด้วยมือเล็กๆที่ยังถือไม้บรรทัดไม่ถนัดนัก กรช่วยแม่หยิบเกรียงให้หน่อยลูก เสียงของแม่ดังมาจากมุมหนึ่ง มือของเธอเปื้อนปูนสีเทา เหงื่อหยดลงข้างแก้ม แต่ริมฝีปากยังมีรอยยิ้มทุกครั้งที่เห็นลูกชายเดินเข้ามา ครับแม่ เด็กชายรับคำ รีบวิ่งเข้าไปในเต็นท์เก็บของ ควานหาเกรียงใบหนึ่งที่เคยเห็นแม่ใช้ประจำ สำหรับเด็กชายคนอื่น สนามเด็กเล่นอาจเป็นโลกใบใหญ่ แต่สำหรับกรลานก่อสร้างคือทั้งสนามเรียน สนามใจ และสนามฝัน เขาเติบโตมากับกลิ่นปูน เสียงเลื่อยไม้ เงาของเครนที่หมุนเวียนอยู่เหนือศีรษะ และบทสนทนาระหว่างพ่อกับหัวหน้าช่าง ที่พูดถึง ตารางเหล็ก และสูตรคำนวณโครงสร้าง ซึ่งแม้เขาจะฟังไม่เข้าใจทั้งหมด แต่ก็เก็บไว้ในใจ ทุกคำ วันหนึ่ง เขาเคยนั่งฟังพ่อคุยกับหัวหน้าช่าง เกี่ยวกับการทำงานที่ผู้รับเหมารายใหญ่ตัดต้นทุน ใช้เหล็กเบา ลดคุณภาพคอนกรีต เพราะต้องการกำไรที่มากขึ้น พ่อของเขานั่งนิ่งอยู่พักใหญ่ ก่อนจะพูดด้วยเสียงเรียบ ถึงเราจะจน แต่เราก็อย่าโกง เพราะถ้าเสาเราหล่นทับใคร มันไม่ใช่แค่เสียเงิน แต่มันคือชีวิตของคนอื่น คำพูดนั้นไม่ใช่แค่ผ่านหูของกร แต่มันเข้าไปฝังในหัวใจเล็กๆ อย่างเงียบงันกรจำได้ดี ในคืนหนึ่ง เขานอนข้างกองเหล็ก บนเสื่อผืนบางกับพ่อและแม่ พ่อครับ โตขึ้นกรจะเป็นช่างเหมือนพ่อไหม เสียงของเขาเบาๆ ใต้แสงไฟดวงเล็ก พ่อยิ้ม ลูบหัวลูกชายเบาๆ ไม่ลูก โตขึ้นลูกจะไม่ใช่แค่ช่าง แต่ลูกต้องเป็นคนที่สร้างชีวิตคนอื่นได้ ไม่ใช่แค่สร้างบ้าน กรยังไม่เข้าใจนัก แต่เขาพยักหน้าช้าๆ ก่อนจะหลับตา พร้อมกับฝันถึงอาคารสูงใหญ่ที่เขาเป็นคนออกแบบ ชีวิตของเด็กชายตัวเล็ก ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เขาเคยโดนเพื่อนล้อ ว่าเสื้อผ้าเก่า ว่าไม่มีโทรศัพท์ ว่าแบกปูนเหมือนคนใช้แรงงาน แต่ทุกคำล้อ คือแรงผลักที่ทำให้เขาตั้งใจเรียน เพราะเขารู้ว่า ความรู้คือทางออกเดียวของคนไม่มีเส้น หลังเลิกเรียน ขณะที่เพื่อนกลับบ้าน ก่อนกลับไปที่ไซต์งาน ยกกระสอบทราย เกลี่ยปูน และฟังพ่ออธิบายวิธีเทคอนกรีตไม่ให้เป็นโพรง เขาเรียนรู้จากสนามจริง จดจำรายละเอียดเล็กๆ ตั้งแต่การวางเหล็กเส้น จนถึงการเลือกไม้แบบ กลางคืน เขานั่งอ่านหนังสือใต้ไฟเพียงดวงเดียว อ่านฟิสิกส์คณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ที่ใครๆว่ายาก แต่เขาอ่านด้วยตาเป็นประกาย เพราะเขารู้ว่าทุกสูตรมันนำไปสู่ฝันของเขาได้ วันหนึ่ง เขาเดินเข้าไปในร้านขายวัสดุก่อสร้าง ยืนฟังพนักงานอธิบายเรื่องปูน และคอยจดราคาวัสดุไว้ในสมุดเล่มเก่าๆ นี่ลูกใครนะ เจ้าของร้านถามขึ้น กรยิ้มแล้วตอบว่า ลูกคนงานครับ แต่ผมอยากเป็นวิศวกร เลยอยากรู้ราคาของจริงๆครับ เจ้าของร้านหัวเราะ ก่อนจะมองเด็กชายด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป จากลูกคนงาน กลายเป็นว่าที่ผู้รับเหมารุ่นใหม่ หลายปีผ่านไป กรยังคงเติบโตท่ามกลางเงาฝุ่น แต่หัวใจของเขากลับสะอาดบริสุทธิ์กว่าผ้าใดในไซต์งาน เขาซื่อสัตย์ต่อความฝัน ซื่อสัตย์ต่อครอบครัว และซื่อสัตย์ต่อความจริงที่เขาเผชิญ แม้จะเหนื่อย แม้จะร้อน แม้จะล้มหลายครั้ง แต่เขาไม่เคยหนี เพราะเด็กชายในเงาฝุ่นคนนั้น ไม่ได้แค่แบกกระสอบปูน แต่เขาแบกความหวังของพ่อแม่ไว้ทั้งชีวิต จุดเริ่มต้นของผู้ยิ่งใหญ่ ไม่เคยเริ่มจากเวที แต่มักเริ่มจากพื้นที่เล็กๆที่ใครไม่เห็นค่า เพราะในเงาฝุ่นของไซต์งาน ยังมีแสงทองของอนาคต รออยู่เสมอ กรคือชื่อของเด็กชายคนนั้น ผู้ไม่เคยหยุดฝัน และไม่เคยลดค่าคำว่า ซื่อสัตย์ แม้โลกจะไม่เห็นในวันแรก แต่วันหนึ่ง โลกจะยอมรับด้วยใจ บทที่สอง เม็ดทรายในรองเท้า โลกของความฝัน ไม่เคยโรยด้วยกลีบดอกไม้ และระหว่างทาง มักมี เม็ดทราย เล็กๆที่หล่นเข้าไปในรองเท้าของเรา เจ็บแสบ จุกใจ แต่ห้ามหยุดเดิน และสำหรับกรเม็ดทรายนั้น ไม่ได้มาแค่เม็ดเดียว หลังจากจบมัธยม เขาสอบเข้าคณะวิศวกรรมศาสตร์ได้ตามฝัน มหาวิทยาลัยของรัฐ ค่าเทอมไม่สูงนัก แต่ค่ากินค่าอยู่ค่าหนังสือและค่าชีวิตในเมือง สูงเกินเงินที่พ่อแม่เก็บมาทั้งชีวิต แต่กรไม่เคยโอดครวญ เขาแบกความฝันของครอบครัวขึ้นหลัง และแบกตัวเองผ่านทุกเช้าอย่างสง่างาม ในตอนเช้า เขาทำงานพาร์ทไทม์ที่ร้านวัสดุก่อสร้าง ในตอนกลางวัน เขาเรียนอย่างตั้งใจจนได้ทุนผู้มีผลการเรียนดี และในตอนกลางคืน เขารับเขียนแบบเล็กๆ ส่งฟรีแลนซ์ให้รุ่นพี่ ทำไมไม่ใช้เวลาพักบ้างวะก่อน เพื่อนคนหนึ่งถาม ขณะที่เขานั่งร่างแบบใต้แสงไฟริมทางเดิน ก่อนเงยหน้าขึ้น ยิ้มนิดๆ พร้อมตอบด้วยแววตามั่นใจว่า ความฝันของเรามันไม่ได้เลี้ยงตัวเองได้ เราต้องเลี้ยงมัน ด้วยหยาดเหงื่อและความอดทน คำพูดนั้นทำให้เพื่อนคนนั้นเงียบไป เพราะเข้าใจว่าก่อนไม่ใช่แค่คนเรียนเก่ง แต่เขาเป็นคนกล้าสู้ วันหนึ่ง เขาเดินเข้าไปในไซต์งานเล็กๆ ในฐานะเด็กฝึกงาน ไม่มีใครสนใจ ไม่มีใครใส่ใจ เขาเหมือนอากาศ แต่เขาไม่ถือสา เขาก้มหน้าทำงาน ขอเก็บขยะขอช่วยคำนวณ ขอจัดแฟ้มขอเรียนรู้ ไม่ว่างานเล็กงานใหญ่ เขาขอแค่ได้อยู่ในสนามจริง ผ่านไปสองเดือน หัวหน้าช่างเรียกเขาไปช่วยเขียนแบบแก้ และหลังจากนั้น เขาก็ได้เข้าไปมีส่วนในการคุมงานจริงๆ เด็กคนนี้ไม่ธรรมดาเลยนะพี่ คนงานพูดกันลับหลัง เขาไม่แค่รู้ทฤษฎี แต่เข้าใจของจริง เข้าใจว่าเหล็กจะอ่อนเมื่อไหร่ เข้าใจว่าฝนตกจะเทปูนได้ไหม เข้าใจว่าคนงานเหนื่อยแบบไหนถึงต้องพัก เพราะเขาเคยเป็น เขาเคยยืนตรงนั้น และเขาเคยเจ็บมากกว่าคำสอนในห้องเรียน แต่ใช่ว่าทุกคนจะชื่นชมเขา ความอิจฉา ความดูถูก และคำกล่าวหาก็ทยอยมาเป็นระลอก มีรุ่นพี่บางคนล้อเขาว่าเป็น ไอ้เด็กช่างจน มีบางคนดูถูกว่า ไม่มีแบ็คไม่มีนายทุนจะไปได้ไกลแค่ไหนกัน แต่เขาไม่เคยตอบโต้ด้วยเสียง เขาตอบโต้ด้วยผลงาน เขาเริ่มเปิดเพจเล็กๆ เขียนเรื่องราวช่างก่อสร้าง ให้ความรู้เกี่ยวกับวัสดุการเลือกอิฐเลือกเหล็ก ให้คนธรรมดาเข้าใจงานโครงสร้าง และสอดแทรกเรื่องความซื่อสัตย์ในอาชีพช่าง เพจของเขาค่อยๆเติบโต จากหลักสิบคนติดตาม กลายเป็นหลักพัน หลักหมื่น ลูกค้ารายเล็กเริ่มติดต่อ ให้เขาช่วยเขียนแบบบ้าน ช่วยประมาณราคา และบางรายถึงขั้นขอให้เขาเป็นผู้ควบคุมงานจริง เขาเริ่มต้นธุรกิจเล็กๆ ในห้องเช่าราคาถูก มีคอมพิวเตอร์มือสอง มีโต๊ะไม้ที่ยืมจากเพื่อน และมีศรัทธาที่เต็มห้อง เขาตั้งชื่อบริษัทว่า ซื่อสัตย์คอนสตรักชั่น เพราะเขารู้ว่า ชื่อของบริษัทต้องเป็นสิ่งที่เขายึดถือมากที่สุดในชีวิต มีลูกค้ารายหนึ่ง เสนอเงินจำนวนมาก เพื่อให้เขาปรับแบบ ลดเหล็กลดปูน อ้างว่าทางเจ้าของไม่รู้ไม่เห็น กรนิ่ง มองหน้าเขาตรงๆ ก่อนจะพูดช้าๆว่า ผมทำไม่ได้ครับ ผมสร้างบ้านที่ไม่มีใครเห็นความซื่อสัตย์ไม่ได้ เพราะต่อให้คุณไม่เห็น ผมก็ยังต้องเผชิญหน้ากับหัวใจตัวเองทุกวัน ลูกค้าเงียบไป ก่อนจะยิ้ม และพูดเบาๆว่า เพราะแบบนี้ ผมถึงเลือกคุณ บริษัทของเขาเริ่มเติบโตจากปากต่อปาก ลูกค้าที่ไว้ใจ แนะนำต่อกันเป็นทอดๆ กรไม่ใช่แค่คนที่เก่ง แต่เขาเป็นคนที่ไม่ทรยศต่ออาชีพของตัวเอง เม็ดทรายในรองเท้า แม้จะเจ็บแค่ไหน เขาก็ไม่เคยถอดรองเท้าแล้วหยุดเดิน เขาเดินต่อ เดินไปพร้อมกับความเจ็บเล็กๆ ที่เตือนให้เขา อย่าลืมตัวตน ในวันแรก เพราะเส้นทางของคนจริง ไม่ใช่เส้นทางที่สบาย แต่มันคือเส้นทางที่ปลายทาง คุ้มค่าเกินกว่าคำบรรยาย บทที่ สาม สถาปัตย์แห่งศรัทธา บนยอดตึกสูง ไม่มีลิฟต์ให้คนทุกคนใช้ บางคนต้องปีนบันได บางคนต้องไต่เชือก และบางคนต้องเดินจากพื้นดิน อย่างเชื่องช้า แต่ไม่ว่าจะช้าเพียงใด หากยังไม่หยุดก้าว ปลายทาง ย่อมไปถึง ก่อน เริ่มต้นจากงานเล็กๆ จากบ้านหลังน้อย จากเพิงพักริมทุ่ง จากเรือนไม้ในชุมชนแออัด แต่งานทุกงานของเขา คือ ศิลปะของความซื่อสัตย์ เขาสร้างทุกหลังเหมือนเป็นของพ่อแม่ตัวเอง ดูแลทุกจุดเหมือนเป็นบ้านที่เขาจะอยู่อาศัยเอง ไม่ลดคุณภาพ ไม่หั่นสเปค ไม่หลบเลี่ยงความจริง คำว่าซื่อสัตย์ของเขา ไม่ใช่แค่คำพูด แต่มันเป็นโครงสร้างภายในใจ เขาสร้างชื่อเสียงจากความมั่นคง ไม่ใช่ ความหวือหวา เขาไม่โฆษณา แต่ลูกค้ากลับแน่น เพราะคนซื่อสัตย์จะมีคนอยากทำงานด้วยเสมอ ปีที่ ห้า บริษัทของเขาโตแบบก้าวกระโดด เขาขยายทีมวิศวกร จ้างช่างมากขึ้น สร้างสำนักงานของตัวเอง และให้ความรู้กับชุมชน เปิดอบรมอาชีพช่างแก่เด็กไร้โอกาส ผมเคยจน ผมรู้ว่าคนที่ขาดโอกาสไม่ได้หมายถึงคนที่ขาดความสามารถ เขากล่าว ในการเปิดโครงการ ช่างฝันสร้างจริง ปีที่ สิบ บริษัทซื่อสัตย์คอนสตรักชั่น กลายเป็นหนึ่งในผู้นำระดับประเทศ รับงานทั้งโครงการบ้านเดี่ยวโรงงานคอนโด และได้เป็นผู้รับเหมาหลักในการสร้างโครงการระดับหมื่นล้าน แต่กรยังคงเหมือนเดิม เขายังลงพื้นที่ ยังเดินไซต์ ยังพูดกับช่างทุกคนด้วยคำว่า ครับพี่ ยังยิ้มง่าย ยังใส่เสื้อโปโลสีซีดจากวันแรก และยังพูดคำเดิมเสมอว่า งานของเราคือการสร้างฝันให้คนอื่น เราจะสร้างได้ดี ถ้าเรายังไม่ลืมความฝันของตัวเองในวันแรก ในวันที่ตึกสูงเสียดฟ้าถูกสร้างขึ้น เขายืนมองมันจากด้านล่าง เหมือนชายคนหนึ่งที่เพิ่งเสร็จงานปูนครั้งแรก ใครบางคนถามเขาว่า คุณเป็นผู้รับเหมาหมื่นล้านแล้ว รู้สึกอย่างไร ก่อนหัวเราะเบาๆ ก่อนจะพูดด้วยแววตาอ่อนโยนว่า ผมแค่ยังเป็นเด็กชายคนหนึ่ง ที่ยังช่วยพ่อแม่ก่ออิฐ ในหัวใจของผมอยู่ทุกวัน บทสรุป รากเหง้าของตึกสูง ชีวิตไม่จำเป็นต้องเริ่มจากจุดที่สูง แต่หากมีศรัทธา ความอดทน และความซื่อสัตย์ จุดเริ่มเล็กๆ ก็สามารถกลายเป็นเสาเข็มที่มั่นคงที่สุด กรคือตัวอย่างของคนที่ไม่เร่งรวย ไม่ข้ามขั้น แต่เลือกจะซื่อสัตย์กับการเดินทาง แม้ทางนั้นจะขรุขระ แม้จะเจ็บ แม้จะมีน้ำตา แต่เขาเดิน จนฝันเป็นรูปเป็นร่าง จนความซื่อสัตย์กลายเป็นตราสัญลักษณ์ จนกลายเป็นผู้รับเหมาหมื่นล้าน ที่คนทั้งประเทศ ไว้ใจ จงอย่ากลัวที่จะเริ่มต้นจากจุดเล็กๆ เพราะอิฐทุกก้อนที่วางด้วยศรัทธา จะกลายเป็นตึกสูงที่ยืนยาวกว่าชั่วชีวิตเรา หากคุณชอบเรื่องราวนี้ คุณเองก็สามารถเป็นกรในแบบของตัวเองได้ แค่เริ่มด้วยความซื่อสัตย์และจงอย่าทิ้งความฝันที่คุณแบกมันมาทั้งชีวิต สวัสดี ขอบคุณครับ